السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. ขอความสันติสุขขอพระเมตตาขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ฟัง ชาวบรรดามุสลิมีนบรรดามุสลิมาตที่กำลังร่วมรับชมทางเพจของมัสยิดดารุลอีบาดะห์หัวหมากน้อยทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลหะดีษอายะห์ที่20อัลลอฮฺทรงตรัสว่าอิอ์ละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบุนวะละฮวุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมวะตะกาซุรุนฟิลอัมวาลิวัลเอาลาต กะมะซะลิฆอยซินอาญะบัลกุฟฟาระนะบาตุฮู ซุมมะยะฮียุฟะตะราฮุมุศฟัราซุมมะยะกูนุฮุตามา วะฟิลอาคิเราะติอะซาบุนชะดีด วะมัฆฟิเราะตุมินัลลอฮิวะริฎวานุวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสโดยมีใจความสรุป ให้พวกเราได้ใคร่ครวญถึง ภาพลักษณ์ที่แท้จริง สิ่งที่เป็นจริง ที่ไม่ใช่มายาคติ ที่ไม่ใช่ภาพลวงตา เหมือนกับเหล่าบรรดาปฏิเสธชนที่มองเห็นสิ่งต่างๆโดย มันเป็นม่านมันเป็นเลนมันเป็นกรอบมันเป็นภาพที่ AI สร้างขึ้น มันไม่ใช่โลกดุนยาแท้ๆจริง ดุนยาที่แท้จริง ออกมาจากพระดำรัสของผู้สร้างดุนยาที่แท้จริง อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอิอ์ละมูพวกท่านทั้งหลายพึงรู้เอาไว้เถอะว่าอินนามัลฮายาตุดดุนยาว่าแท้จริงการมีชีวิตบนโลกดุนยานั้นละอิบุนวะละฮวุนวะซีนะ มันก็คือการละเล่น การละเล่นที่พวกเราเล่นเกมสักเกมหนึ่งโดยมีจุดเริ่มต้นของเกมนั้นมีผู้เล่นในเกมนั้นมีผู้ร่วมเล่นในเกมนั้นมีฝ่ายตรงข้ามมีศัตรูมีกำแพงมีสิ่งกีดขวางมีการเอาชนะมีการบุกตะลุย มันก็คือการละเล่น ท้ายที่สุด เมื่อเวลาแห่งการละเล่นหมดลง คนที่เป็นผู้เล่น ศัตรูที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกำแพงหรือด่านที่เราพยายามที่จะข้ามเลเวลในการเล่นเคลื่อนจากเลเวล1ไปสู่2 3 4ตามลำดับความยากเพื่อจะสะสมแต้มหรืออะไรก็ตาม ท้ายที่สุด เมื่อหมดลง เมื่อเลิกเล่น เมื่อต้องกลับบ้าน เมื่อถึงเวลาค่ำ เมื่อไฟดับ เมื่อแบตหมด การละเล่นต่างๆเหล่านั้นก็ต้องยุติลงในท้ายที่สุด วะละฮุน และเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความเพลิดเพลิน หลงลืมวะซีนะตุนและเป็นสิ่งที่จะมาคอยประดับประดา การที่เราสวมนาฬิกาการที่เราใส่แหวนการที่เราสวมอาภรณ์อันงดงาม ทับเรือนร่างที่แท้จริงของเรา อย่าได้ไปยึดติดกับสิ่งที่มันห่อหุ้ม มันละหุนมันซีนะมันคือสิ่งที่มาประดับประดามันไม่ใช่แก่นแท้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ดูเราที่รูปลักษณ์ของเรา ไม่ได้ดูที่ทรัพย์สินของเราไม่ได้ดูที่เกียรติยศของเราวะลากินยันซุรุอิลากุลูบิกุม วะลากินยันซุรุอิลากุลูบิกุมวะอามาลิกุมอะลาฮัสบิริวายะห์ บางริวายัตบอกว่าอัลลอฮ์ทรงดูที่หัวใจ อัลลอฮ์ทรงดูที่หัวใจและอามันของพวกท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นแค่เพียงความหมายของการมีชีวิตบนโลกดุนยาวะตะฟาคุรุมบัยนะกุม แล้วมันคือการตะฟาคุร การแสดงออกซึ่งการลำพองตนที่มันจะเกิดขึ้นในหมู่พวกท่านวะตะกาซุรุมฟิลอัมวาลิวัลเอาลาด แล้วก็การแข่งขันให้มีมากในทรัพย์สินในลูกหลานในวงวาน แก่มาซาลิไกซิน อุปมาอุปไมยได้ไม่ต่างอะไรกับน้ำฝน ท่านทั้งหลาย หลายต่อหลายครั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอุปมาอุปไมยการมีชีวิตบนโลกดุนยาเหมือนกับน้ำฝน ในโองการ หนึ่งในซูเราะห์อัลกะฟีอายะที่45อัลลอฮ์ทรงตรัสเอาไว้ว่าวะฎริบละฮุมมะซะลัลฮายาติดดุนยากะมาอินอันซัลนาฮูมินัสสมาอิฟัคตะละตะบิฮินะบาตุลอัรฎฟะอัศบะฮะฮะชีมันตัซรุฮุริยะห์ ใจความโดยสรุปก็คือ และจงยกเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้คนเถอะโอ้ท่านนบีมุฮัมมัด มะซาลุลฮายาติดดุนยาอุปมาการมีชีวิตบนโลกดุนยานั้นเหมือนกับน้ำเมื่อกี้เหมือนกับน้ำฝนกะมะซาลิไกซิน ซึ่งสถานภาพของน้ำเนี่ยในหนังสือตัฟซีร อัลกุรตุบีได้ขยายความว่า อินนามาชับบะฮัลลอฮุตะอาลาอัดดุนยาบิลมาอี แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปรียบเปยดุนยาด้วยกับน้ำนั้นมัน มีเหตุมันมีความเหมือนมันมีวัชฮุตัชบี ด้านที่ถูกนำมาเปรียบเทียบซึ่งทำให้เรานั้นได้ใคร่ครวญถึงสัจธรรม ถึงการมีชีวิตบนโลกดุนยา ลิอันนัลมาอะลายัสตะกิรุฟีเมาฎิอิน ประการที่หนึ่ง สาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปรียบเปยชีวิตเหมือนกับน้ำฝนทรงเปรียบเปยการมีชีวิตบนโลกดุนยานั้นเหมือนกับน้ำอันซัลนาฮุมินัสสมะที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมาจากฟากฟ้าฟัคตะละตอบิฮินาบาตุลอัรฎและผลสุดท้ายน้ำพวกนั้นมันก็ผสมผสานปนเปไปกับพื้นแผ่นดิน ที่มันจะก่อให้เกิดความงอกเงยของพืชพันธุ์ที่มันจะก่อให้เกิดความงอกงามของแผ่นดินด้วยกับพฤกษานานาพันธุ์ ประการที่หนึ่ง เพราะว่าน้ำนั้นลายัสตะกิรุฟีเมาฎิอิน น้ำนั้นมันไม่หยุดนิ่ง ในที่หนึ่งที่ใด เมื่อน้ำนั้นประสบกับความร้อนสถานภาพของน้ำมันก็ระเหิดหายไป มันก็ซึมลงไปในพื้นหากพื้นนั้นเป็นซีเมนต์หากพื้นนั้นเป็นทรายหากพื้นนั้นเป็นดินมันก็จะถูกดูดซับหมดสภาพจากที่มันเคยคงอยู่ลายัสตะกิร กะซาลิกัดดุนยา อัดดุนยาลาตับกออาลาวาฮิดิน ก็เช่นเดียวกันโลกดุนยานั้นไม่ได้คงอยู่เพื่อใคร อินนะกะมัยยิตุนวะอินนะฮุมมัยยิตูนอัลลอฮ์บอกกับท่านนบีว่าแท้จริงท่านนั้นก็ต้องเสียชีวิตลงและพวกเขาก็ต้องตายลง โลกดุนยา ไม่ได้อยู่ กับใครคนใดคนหนึ่ง และไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะอยู่กับโลกดุนยาเป็นนิรันดร์กุลลุมันอะลัยฮาฟาน ทุกๆผู้ทุกๆชีวิตที่อยู่บนนี้ต้องประสบกับความวิบัติในท้ายที่สุดต้องประสบกับความ สูญเสียต้องประสบกับข้อกรรมต้องประสบกับวินาศภัยต้องประสบกับการสูญเสียฟันพังทลายลงในท้ายที่สุด ประการที่สอง สาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอุปมาอุปไมย การมีชีวิตบนโลกดุนยาเหมือนกับน้ำลองคิดลองใคร่ครวญตามลิอันนันมาอะลายัสตะกีมุอะลาฮาละตินวาฮิดะติน ในตัฟซีรอัลกุตบีบอกว่า น้ำนั่น มันไม่ได้คงอยู่ในสถานะ ภาพเดียว หากมันอยู่ในอากาศที่ร้อน อากาศที่หนาวมันก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพไป หากน้ำนั้นอยู่ในสภาพที่เย็นต่ำกว่าศูนย์มันก็จะกลายสภาพเป็นน้ำแข็ง โลกดุนยาก็เฉกเช่นกัน มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีอะไรคงที่ไม่มีอะไรเป็นนิรันดร์การเปลี่ยนแปลงของโลกดุนยานั้นเป็นเรื่องที่แน่นอนอย่างที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลง หมายความว่าไงหมายความว่ามันจะเปลี่ยนไปอย่างนั้นมันจะเปลี่ยนไปตลอดมันจะเปลี่ยนไป น่าเสียดายเหลือเกินมนุษย์บางคน กับอีหม่านของเขา กลายเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไป พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในโลกดุนยาถ้าเป็นเรื่องที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าไม่ดีวะลิยาซุบิลละห์ วันนี้ก็คงพูดคุยกันเบื้องต้นเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมาพูดคุยกันต่อเพื่อสร้างมิติแห่งมุมมองระหว่างตัวเรากับการใช้ชีวิตบนโลกดุนยาวัลลอฮุมัสอูลุนอัยยะฮดียนาญะมีอันอิลาสวาอิสซะบีลวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์